กระต่ายน้อยเพิ่น เอ้ กระต่ายน้อยกระต่ายน้อย ฮะ ไปไปไป โอ้เลี้ยงกระต่ายไว้หลายเนาะ ฮะ เลี้ยงกระต่ายไว้หลายเนาะ เลี้ยงตัวกระต่ายไว้หลายเนาะ ฮะ เออรถออกแปดโมง เออ ป้าเพิ่นเลี้ยงกระต่ายไว้หลายแท้
กระต่ายซึ่งเป็ดซึ่งไก่เหรอบักลาย
ป้าเพิ่นเลี้ยงหลายตัวนี้เลี้ยงสัตว์หลายเนาะ
ไก่ยักษ์มีรถหนึ่งให้
ป๊าด ป๊าดทั้งไก่ทั้งเป็ดตัวนี้แหม
เขาหัวหน้า
เลี้ยงไว้กินบ่รึเลี้ยงขายนี่
เลี้ยง เราเลี้ยงใช้หารอาหาร
เขามีอาหารอาหารแล้วโอ้เวลาอาหารเนาะ ป๊าด มวยน้อยๆตัวนี้นะ
มันใหญ่แล้วก็มันใหญ่แล้วก็เราก็ขาเอามาใส่หา มีกับ
โอ้ไก่งวงก็หลาย
มีกับเป็ดเห็นอ่อน
ไก่ ไก่งวงก็หลายไก่ตอกก็มีเป็ด ป๊าดไก่ตอกนี่เพิ่น
ไอ้เจ้าของสอง
เขาเลี้ยงกันหลายเนาะอยู่นี่เนาะไก่ตอกเนาะ ป๊าดโธ่ ที่มันใช้ร้านอาหาร อืม อืม พุ่นน่ะ โอ้กระต่ายนั่นหลายตัวนั่นน่ะ กระต่ายนี่เพิ่นเลี้ยงไว้หยัง เข้าไปได้บ่นี่ ไปเข้าไปเบิ่งดูหน่อย ไสเข้าเข้าไปทางใดนี่เข้าทางนี้ติ เข้าไปทางนี้บ่ เพิ่นเลี้ยงไว้กินหรือเลี้ยงไว้ขายน่ะกระต่าย
เลี้ยงควายเหรอเขามาซื้อเขาขายอ๋อ
โอ้ขายเขามาซื้อเขามาขายเขาซื้อไปเลี้ยงเนาะ ป๊าดบ่แม่นน้อยๆตัว พุ่นน่ะกระต่ายอยู่ในกรงพุ่นน่ะ บักหลายๆ เบิ่งเอื้อน้อย เข้าไปได้บ่ เข้าไปได้บ่นี่ ฮะ เข้าไปได้บ่ โอ้ ซอยแม่เฮ็ดหยังแหน่นี่น่ะ ฮะ ไปซอยแม่เกลี่ยไก่บ่ ฮะ มาซอยแม่เกลี่ยไก่ติ
ได้คือบ่ได้ง่าย
เกลือไก่เป็นบ่เนี่ย นี่ไก่งวง ไก่งวงไก่ตอก เป็ด พุ่นน่ะ โอ้โตโต พี่เด็เบิดหลายตัวนี้ ทั้งเป็ดทั้งไก่ เขาทั้งนี้ติ โอ้ยหลายคักหลายแหน่ว่ะ พู้นน่ะ เป็นฟาร์มน้อยน้อยเลยตัวนี้เนาะ ต่ายน้อยเบิด ตัวนี้กระต่ายเฒ่าแล้วนะ อืม แม่พันธุ์มันเด้อน่ะเนาะ ทั้งกระต่ายทั้งเป็ดอยู่นำกันเบิดเลยเนาะ โอ้ย มันคือกินอิหยังนำ นำเป็ดนำไก่เสยอยู่ไก่ เอ่อ กระต่าย กระต่ายมันก็กินรำว่ะ ฮะ มันบ่กินหญ้าว่ะ มันคือกินรำ
เอาเขาเอาน้ำใส่ให้มันตั้งจังได๋
กระต่ายมันก็กินเนาะ
อือ
มันบ่กินหญ้าว่ะ
กันกันเราปล่อยก็กินแล้วเราบ่ปล่อยเราเอาหัวหางอ่อน
โอ้ กระต่ายมากินอั่น นำอั่นไก่งวงเสยอยู่
กันเราปล่อยก็กินแล้วเราบ่ปล่อย
ตาย พู้นน่ะกระต่าย คือคักแท้กระต่ายนี่ ฮะ กินอาหารนำไก่นำนี่เสย โธ่ พู้นน่ะ ป๊าด บักหลายหลาย เลี้ยงไว้ใส่ร้านอาหารพู้นเนาะ จั่งซี้มันก็สิประหยัดกว่าไปหาซื้อเอา นี่ล่ะ เกลี่ยไก่เลี้ยงไก่ ป๊าดโถ มันน้อยน้อยตัวนี้น่ะ อืม เพิ่นเลี้ยงไว้ใส่ร้านอาหารเพิ่นเนาะ พู้นน่ะ บักหลายหลายพู้น หลายคัก อืม ทางหลังบ้านเพิ่น น้อย <laughs> น้อยนี่ ไป ไปเล่นหลวงพระบางบ่ ไปบ่ ไปเที่ยวหลวงพระบางบ่ ฮะ <laughs> ไปหลวงพระบางบ่ ไปนำอาบ่ ฮะ ไปหลวงพระบางบ่ เราจะเอาไปไทยนำก่อนนะวะ เอาไปเลี้ยงอยู่ไทยก่อนนะ โอ้ย เกลียแต่ไก่นี่ก็ใช้เวลาเนาะ เกลียเช้าเกลียเที่ยงบ่ เกลียยามแต่ เกลือแต่ยามเช้ากับยามแลงบ่
อือคือก็ก็ตั้งแต่แรกอ่ะต้นทรายก็ต้นทรายก็มีการนำมาใส่ให้มัน
ตัวต้นสายเอาแต่น้ำมาให้มัน
ใส่ให้มัน
มันออกลูกหลายปานใดกระต่ายเทื่อหนึ่งนี่นะ
กันมา มันวางแล้วแล้วมันเกิดออกมามันตายเขาบ่ได้เบิ่งมันมันกินเองนะลูกมันหั่นน่ะ
โอ้ มันมันกินลูกมันน่ะนะ โอ้
มันเกิดแล้วก็มันหากินลูกเองมันนี่เฮาอันมันเกิดตอนสายเฮาบ่ได้มาเบิ่งมันเอาค้างไว้
โอ้มันกินลูกมันเองเนาะ
อืม
ให้แต่หัวอาหารมันเนาะมันกินหัวอาหารเลยเนาะกระต่ายนี่เนาะ
กันนะมียาก็คักก็เดี๋ยวยามาอ่อยมาก็
โอ้มีหญ้าก็มันก็กินหญ้าเนาะ ป๊าดอยู่นี่บ่แม่นน้อยๆตัวกระต่ายนี่แหม พี่นะ ต่ายน้อย หลายคัก อืม ฟาร์มกระต่ายน้อยตัวนี้เนาะ เขากินกันอยู่บ่กระต่ายนี่นะ พู้นน่ะ โอ้ พู้น หลาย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  พู้นเรือนพักเพิ่นอยู่นั่นเรา พักกลางคืนพักอยู่นี่ล่ะมีเรือนพักพร้อมเลี้ยงสัตว์พร้อมอยู่นี่นะ ป๊าดดีแท้ ร้านอาหารเนาะเลี้ยงไก่ไว้ใส่ร้านอาหารเป็ดก็เลี้ยงไก่ก็เลี้ยงไก่ต๊อกก็เลี้ยงไก่งวงก็เลี้ยง นะ หลายคัก กระต่ายแฮ่งแต่หลาย โอ้ดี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 อยู่ เฮ็ดร้านอาหารเฮ็ดโรงแรม โอ้เพิ่นเฮ็ดหลายแนวเนาะ พู้นน่ะ ป๊าดพู้นน่ะ หลายแรงพี่น้องหลาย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 คักเลย ไปไปหลวงพระบางไป ไป ไปหลวงพระบางไป ไปบ่ ไปหลวงพระบาง อันนี้เร็วอันนี้เร็ว แม่ไปใส่ล่ะ อ่ะเอาเอาให้อ่ะอ่ะ เอาไปเออไปเด้อเอาสิไปแหละ ไป